สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้เรามาอยู่ในหมวดของอะไรนะฮะหวานแหววอีกแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้มีหลากหลายสีด้วยผมจะบอกให้เพราะวันนี้ผมมากับหูฟังอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจและตัวนี้เพิ่งจะมาแบบใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆผมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเจ้าตัวนี้คือตัวไหนนะครับเจ้าตัวนี้รหัสของเขาคือ Type H6 นะฮะ Type H6 ตัวนี้คือ EGA นะครับเป็นหูฟังคุณภาพจาก EGA อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วตัวนี้มันมีอะไรเจ๋งนะครับในท้องตลาดเนี่ยมีถึง 2 สีด้วยกันที่วางขายในท้องตลาดมีสีชมพูแล้วก็มีสีดำแต่ตัวนี้ที่ผมนำมารีวิวให้ดูกันจะเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมีความแตกต่างกันด้วยสีดำก็จะถูกกว่าแล้วก็ชมพูจะแพงกว่าผมก็เลยนำสีชมพูมาให้ดูนะครับเป็นหลักสำหรับวันนี้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรเจ๋งนะครับเริ่มจากด้านหน้านะฮะสีเนี่ยสาบตามากๆนะครับใครๆที่ชอบนะครับสีที่มันแบบว่าสดใสแบบนี้นะครับชอบ feel สดใสน้องผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงหลายๆคนก็จะชอบเป็น feel นี้จะชอบนะครับผู้ชายบางคนก็ใช้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะมีน้องๆผู้หญิงที่ทักกันมาเยอะตัวด้านหน้านะฮะด้านหน้าตรงนี้ก็จะบอกนะครับตัวไฟสเปกตรัมมีมาให้ไฟเนี่ยสาดส่องสวยแน่นอนนะครับเวลาใช้งานมีไฟให้ด้วยซึ่งเจ๋งสุดๆเลยด้านหลังจะมีสเปคบอกนะครับสเปคสำหรับตัวนี้และรายละเอียดนะครับการใช้งานเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้งานกับ PC นะครับโดยเฉพาะเลยเพราะว่าเป็นหูฟังรูปแบบ 7.1 Virtual Surround Sound นะครับ USB ตัวเดียวสามารถใช้งานได้ทั้งหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนเดี๋ยวเราค่อยไป test กันว่าการใช้งานเสียงมันเป็นยังไงเสียงมันโอเคหรือเปล่าค่อยไป test กันตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนอื่นๆนะครับเป็น basic ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น USB ตัวนี้ก็เป็น 2.0 ใช้งานได้ปกติแล้วก็ตัวหูฟังนั่นนี่สามารถปรับได้มี port ปรับได้เดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านในว่าเป็นยังไงตัวรายละเอียดส่วนอื่นนะครับสำหรับตัวหูฟังตัวนี้นะฮะการรับเสียงตัวนี้ frequency อยู่ที่ 20 Hz ถึง 20,000 Hz นะครับเป็นค่ามาตรฐานของหูฟังในระดับนี้นะครับแล้วก็ตัวหูฟังอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรนะครับสำหรับการใช้งานผมว่าน่าจะ work อยู่แหละเพราะว่าขนาดมันใหญ่พอสมควรสำหรับตัวนี้นะครับแล้วตัวไมค์ตัวนี้นะครับ frequency range สำหรับตัวนี้คลื่นเสียงอยู่ที่ 100 Hz ถึง 10,000 เฮิรตซ์นะครับ range เสียงก็ค่อนข้างที่จะแคบพอสมควรเสียงจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวทุกคนค่อยไปฟังกันสำหรับตรงนี้นี่คือรายละเอียดนะครับและส่วนที่พลาดไม่ได้เลยคือตรงนี้นะครับจะสามารถไป control ในส่วนของ Virtual Surround Sound ในส่วนของตัวโปรแกรมได้อีกด้วยสำหรับส่วนของโปรแกรมซอฟต์แวร์ก็ไปโหลดได้นะครับสำหรับเว็บไซต์ EGA สำหรับตัวนี้มีซอฟต์แวร์ด้วย full สุดๆนะครับด้วยราคาที่ถูกแล้วก็ full ขนาดนี้ผมว่าอดใจไม่ไหวแล้วจะไปดูด้านในกันจะเป็นยังไงไปชมเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในกันแล้วนะครับสำหรับเจ้า EGA Type H6 ตัวนี้นะครับผมเรามาดูกันว่าเจ้า H6 ตัวเนี้ยมันเจ๋งหรือเปล่านะฮะดูจากหน้าตานะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับสิ่งที่เขามีมาให้ก็ไม่มีอะไรนะครับมีตัวหูฟังให้แบบเพียวๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ดูจากตัวไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นบวกกับสีตัดตัวนี้สีนมเย็นบวกกับสีขาวโอ้โหผมบอกเลยนะโดนใจพอสมควรเลยเพราะว่ามันดูโดดเด่นมันดูสว่างมันดูใสมากยิ่งใครที่มีคอลเลกชันเป็นชมพูแบบนี้เราเอาไปใช้ด้วยกันเนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะฮะสีค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีไมโครโฟน เรามาเจาะรายละเอียดด้านบนกันนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยแหละจะทำให้เราเห็นรายละเอียดได้ชัดขึ้นนะครับ ตัวหูฟังโดยรวมนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบสีชมพูแบบนมเย็นนะครับ นมเย็นแบบว่าดูสดชื่นสดชื่นแบบขุ่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีตัดมาสีขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะ work เลยบวกกับวัสดุตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบานะ น้ำหนักเบาแต่ว่าด้วยสรีระเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำมาได้แข็งแรงพอสมควรนะครับ ดึงออกตรงนี้ได้เพราะว่ามีโลหะด้านบนเนี่ยเป็นโลหะนะครับที่สามารถยืดหยุ่นได้ตรงนี้นะครับก็ทำรูปทรงมาได้ค่อนข้างดีนะฮะข้างๆตัวนี้มีไฟนะครับมีไฟให้ตัวนี้เป็นไฟสเปกตรัมนะครับวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ RGB 16.8 ล้านสีตรงนี้วิ่งแบบวิ่งวนสวยพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็มีไฟไมโครโฟนนะครับชี้ออกมาตรงนี้สามารถปรับได้ 360 องศานะครับเลือกเอาว่าจะให้อยู่ระดับปากเราตรงไหนสามารถเคลื่อนได้ย้ายได้นะฮะแล้วก็จะมีตัว port ให้ตัว port ตัวนี้สามารถ control volume ได้ตรงนี้นะครับในการได้ยินอย่าลืมเพิ่มตรงนี้ด้วยบางคนได้ไปก็โอ้โหลืมเลยลืมปรับ volume บอกว่าหูฟังพังลืมเพิ่มตรงนี้นะครับไม่มีทางได้ยินนะครับอย่าลืมเพิ่มด้วยสำหรับตรงนี้ สายตัวนี้นะครับก็เป็นสายปกตินะครับ USB ก็เป็น USB 2.0 เสียบและใช้งานได้เลยนะครับส่วนตัวหูฟังตัวนี้ รูปแบบการใช้งานตัวนี้นะครับเป็น 50มิลลิเมตรค่อนข้างที่จะหนาผมบอกเลยว่าใส่ใช้งานได้ยาวๆด้วยคนที่แบบใช้งานหูฟังบ่อยๆแบบผมด้วยนะครับใส่ทำงานอะไรก็ตามเนี่ยถ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับมันบางเกินไปจะทำให้เราปวดหูแล้วถ้าเล็กเกินไปเนี่ยใครที่หูเล็กๆเนี่ยจะปวดใบหูมากๆนะครับใช้งานได้ไม่ยาวแต่ตัวนี้ confirm เลยว่าใส่ได้ยาวๆนะครับใส่ได้ยาวๆใช้งานได้ยาวๆถ้าเกิดบางคนที่ใส่ไปแล้วรู้สึกไม่พอใจก็ถอดพักไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะจัดการส่วนตรงนี้ยังไงนะฮะตรงนี้เรามาดูการด้านบนก็จะมีหนังเทียมให้นะครับผมตรงหูฟังก็มีหนังเทียมให้แล้วนะครับโดยรวมค่อนข้างที่จะโอเคเลยน้ำหนักก็เบามากๆเบาแบบเบาสุดๆนะครับตัวนี้เบามากๆแต่สรรพคุณค่อนข้างจะครบครันนะครับผมจากที่เห็นก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับด้านนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับด้านนี้ก็มีไฟวิ่งเพียงแค่ไม่มีไมโครโฟนชี้ออกมาแบบด้านนี้ตัววัสดุนะครับโดยรวมค่อนข้างจะโอเคตัวนี้น้ำหนักเบาแล้วก็มีพลาสติกกับโลหะผสมกันอย่างที่ผมบอกไปความแข็งแรงตัวนี้มาจากโลหะด้านบนเลยนะครับเวลาดึงหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับพอเราดึงออกเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราสามารถใช้งานได้แบบว่ากว้างยิ่งขึ้นเพราะว่ามันด้วยความที่มันขยับได้กว้างขึ้นนะครับคนที่หัวโตๆอะไรแบบนี้นะฮะใส่ใช้งานได้ยาวๆสบายๆไปสายก็เป็นตัวนี้เป็นสายพลาสติกนะครับแล้วก็ USB ตัวนี้เป็น 2.0 ปกติเลยนะครับนำสัญญาณเสียบและใช้งานได้เลยตรงนี้แหละที่มันเจ๋งเป็นจุดเด่นของเขาเพราะว่าตัว 7.1 เนี่ยเสียบแล้วมันใช้งานได้มันก็สบายๆเลยใช่ไหมเพราะว่าเสียบตัวเดียวไม่ต้องไปสเตอริโออะไรให้ยุ่งยากนะครับไม่ต้องไปเสียบแจ็คอะไรช่อง port บางคนมีช่องเดียวก็วุ่นวายไปอีกนะครับตัวนี้ USB ตัวเดียวใช้งานได้แล้ว PC แทบทุกเครื่องก็มี USB อยู่แล้วนะครับสบายทีนี้ไปฟังเสียงดีกว่านะครับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไปฟังเลยครับเรามาอยู่ในส่วนของการฟังเสียงแล้วนะครับจากที่ผมใส่ตอนนี้นะครับอธิบาย feel กันก่อนนะฮะจากที่ใส่ตรงนี้นะครับหูฟังไม่บีบมากนะครับใครจะเอาไปใช้งานตัวนี้ใส่ได้แบบชิลๆเลยนะครับไม่ได้บีบแบบว่าโอ้โหใส่แล้วมันรู้สึกไม่พอดีเลยมันแน่นเกินไปมันทำให้บีบหู นะครับตัวนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใส่ได้สบายนะครับเนี่ยนะครับผมใส่ดูนั่งสบายดูโยกได้สบายเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดีกว่าว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับจากสรีระแล้วค่อนข้างที่จะ work เลยสำหรับตัวนี้มาฟังเลยครับ โอ้โหทุกคนผมบอกเลยว่าเสียงเบสนี่ โอ้โห เดี๋ยวมาฟังกันดูฮะ ไปฟังเสียงไมโครโฟนกันต่อเลยครับ
ได้ยินเสียงกันชัดไหมครับทุกคนนะฮะนี่คือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับเนี่ยผมขอให้ดูนะฮะเป็นไงทุกคนรู้สึกยังไงนะฮะจากที่ผมเห็นคลื่น wave นะจากในการบันทึกตัวนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมสั่งซื้อกันอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับจัดเต็มให้แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังตัวนี้ก็มีหลากสีให้เลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นสีดำ black เลยผู้ชายแมนๆคุยกันเลยหรือว่าจะเป็นแบบสดใสแบบนี้นะครับน้องผู้หญิงอาจจะชอบก็ลองเลือกกันดูหรือผู้ชายก็ซื้อได้นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับสั่งซื้อมาเยอะๆนะครับอย่าลืมนะครับรายละเอียดผมแปะไว้ด้านล่างหมดแล้วด้วยราคาด้วยถูกมากนะตัวนี้แล้วได้ไมค์ดีๆอย่างนี้หูฟังก็โอ้โหเสียงเบสทุกคนได้ฟังแล้วมันจำจริงๆนะฮะสุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ